สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะมาเรียนรู้ในหน่วยของศาสตร์พระราชากันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับความหมายของศาสตร์พระราชานั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าศาสตร์พระราชาคืออะไร ศาสตร์พระราชานะคะนั่นก็คือความรู้จากพระราชา ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงงานหนักอย่างต่อเนื่องเพื่อศึกษา วิจัย ทดลอง และลงมือปฏิบัติ เพื่อค้นหาแนวทางในการช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทย เนื่องจากวิถีชีวิตของประชากรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร ดังนั้นองค์ความรู้ของศาสตร์พระราชาจึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำ ดิน ป่าไม้ อันเป็นหัวใจของการทำกสิกรรม โดยหลักสำคัญของทั้งแนวความคิดหรือวิธีการจะต้องมีความสมเหตุสมผล ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก และสามารถยืดหยุ่นได้ตามสภาพภูมิสังคม เพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ปลูกป่าตามภูมิสังคม ปลูกป่าต้นน้ำ ทำฝายเก็บน้ำลงดิน ป่าเปียก ป้องกันไฟป่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เกษตรอินทรีย์ปลอดสาร ธนาคารต้นไม้ น้ำดีไล่น้ำเสีย แกล้งดิน จุลินทรีย์ท้องถิ่น คืนชีวิตให้แผ่นดิน ลดการใช้เคมีในครัวเรือน สร้างบ้านปลา กล่ำ ซัง กักเก็บน้ำด้วยโมเดลโคกหนองนา และเปลี่ยนเขาหัวโล้นเป็นเขาหัวจุก เหล่านี้นะคะเป็นเพียงองค์ความรู้ส่วนหนึ่งของศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชานะคะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยดีขึ้น และทำให้กลุ่มคนที่เคยทิ้งบ้านกลับมาอยู่บ้านนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับความหมายของศาสตร์พระราชากันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเกมการศึกษา เกม สังเกตรายละเอียดของภาพหรือว่าเกมลอตโต้นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเล่นกิจกรรมเกมการศึกษาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตรายละเอียดของภาพภาพนี้ค่ะ ว่าในภาพนี้นะคะ ประกอบไปด้วยภาพอะไรบ้าง เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพที่เด็กๆได้สังเกตกันไปนั้น ในช่องสี่เหลี่ยมนี้มีภาพไหนกันบ้างนะ เรามาดูแถวแรกไปพร้อมๆกันนะคะ ภาพแรกเป็นภาพของแม่ไก่ เด็กๆคิดว่าในภาพด้านบนมีภาพแม่ไก่ตัวนี้ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ มีอยู่ในภาพด้านบนนั่นเอง ต่อไปภาพที่สองของเรานะคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังอุ้มไก่อยู่หนึ่งตัว ภาพด้านบนมีภาพของเด็กผู้ชายอุ้มไก่อยู่หนึ่งตัวไหมคะ เก่งมากค่ะ มีอยู่ในภาพด้านบนนั่นเอง ต่อไปภาพที่สามของเรานะคะ นั่นก็คือภาพพี่สิงโตนั่นเองค่ะ ภาพด้านบนนี้มีภาพพี่สิงโตอยู่ในภาพไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ภาพด้านบนนี้ไม่มีภาพพี่สิงโตอยู่เลย เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สองของเรานะคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่ภาพแรกของแถวที่สองกันเลยค่ะ ภาพแรกของแถวที่สองนี้เป็นภาพคุณลุงกำลังขุดดินเก็บเกี่ยวผลไม้อยู่เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าภาพด้านบนมีภาพคุณลุงกำลังขุดดินเก็บเกี่ยวผลไม้อยู่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ มีอยู่ในภาพด้านบนนั่นเอง ต่อไปเป็นภาพที่สองของแถวที่สองนะคะเด็กๆ ภาพที่สองนี้คือภาพเด็กผู้หญิงกำลังอุ้มไก่อยู่หนึ่งตัว ภาพด้านบนมีภาพเด็กผู้หญิงกำลังอุ้มไก่อยู่หนึ่งตัวไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพด้านบนนี้ไม่มีภาพของเด็กผู้หญิงกำลังอุ้มไก่อยู่หนึ่งตัวนั่นเอง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และต่อไปภาพสุดท้ายของเราแล้วนะคะเด็กๆ ภาพสุดท้ายนี้เป็นภาพของโรงนา เด็กๆคิดว่าภาพด้านบนมีภาพของโรงนาอยู่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ มีภาพของโรงนาอยู่ในภาพด้านบนนั่นเอง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้สนุกกันไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุกอย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้คุณครูจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไร และจะมีกิจกรรมเกมการศึกษาสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีก อย่าลืมรอติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ